อย่าอย่ากองตรงนี้นะฮะ
โจ คว่ำรูปหน้าลงมานิดนึง เออ โอเค โอเค มัน reflect
ผู้กำกับขอโทษนะ เทพเขาเป็นแบบนี้น้อง
เรามาในนามของ ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งในนามของชมรมคนรักในหลวงทั่วประเทศด้วยนะครับและก็ในนามของคนไทยผู้รักชาติรักศักดิ์ศรีของประเทศไทยและรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนนะครับ ผมวันนี้ เรามาจะทำการยื่นหนังสือประท้วงครับ ท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับคุณกลิน ทาวเซนเดวี่นะครับผมจะขออนุญาตอ่าน นะเอกสารนำเอกสารประท้วงคุณธงชัยนะฮะก็เป็นคนไทยที่ทำงานตรงนี้นะครับครับผมขออนุญาตนะฮะ ไอ้กลิน ทาวเซนเดวี่ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย เรียนกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาจังหวัดเชียงใหม่ ตามที่นายกลิน ทาวเซนเดวี่ เอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ได้กล่าวเสวนา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศ ซึ่งมีข้อความ อันเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย และกระทบต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสถาบันพระมหากษัตริย์ ชมรมคนรักในหลวง นับว่าเป็นการผิดมารยาททางการทูตเป็นอย่างยิ่ง ที่นักการทูตที่ดีไม่ควรกระทำม หนึ่งหนึ่งหก วงเล็บสามอีกด้วย ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ และคนไทย ผู้รักในเอกราช ศักดิ์ศรีของความเป็นชาติไทย และรักเทิดทูนในองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกคน จึงขอประท้วงอย่างรุนแรง ต่อพฤติกรรมที่ผิดมารยาททางการทูตดังกล่าว จึงเรียนมาเพื่อทราบ ผมขออนุญาตอ่านแถลงการนะครับกรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ห้าแปด นายกลิน ทาวเซนเดวี่ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ได้กล่าวในเวทีเสวนา ที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศ มีข้อความ ที่วิจารณ์กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของไทย โดยมีข้อความที่สำคัญว่า ปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นกฎหมายที่ขัดขวางเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ไม่ควรถูกจำคุก และศาลไทยยังได้พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย ด้วยความรุนแรงยาวนานเกินไป นอกจากนั้นนายเกรน ได้กล่าวว่า สหรัฐจะให้การอิสระที่มีศักยภาพ ค้นคว้า และรายงาน ในประเด็นกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของไทย โดยไม่ต้องเกรงกลัวอันตรายใดๆนายคลิน เป็นเอกอัครราชทูต การออกมากล่าวในที่สาธารณะ วิจารณ์กฎหมายสำคัญของไทย ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้น การกระด้างกระเดื่องต่อกฎหมายฉบับนี้ ย่อมถือว่าเป็นพฤติการที่ผิดมารยาททางการทูต ทั้งยังซุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกวงเล็บสามอีกด้วย ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเอง ก็มีกฎหมายคุ้มครองประธานาธิบดีเช่นกัน ตัวอย่างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายสเปนเซอร์ ชาวเมืองหลุยส์วิลล์ มลรัฐเคนตักกี้ ได้ถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุก นานถึงสามสิบสามเดือน นานถึงสามสิบสามเดือน จากการกระทำในการเขียนบทกวีพาดพิงประธานาธิบดีสหรัฐ ดังนั้น ก่อนที่จะก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศไทย และมีการลงโทษมากเกินไปหรือไม่ ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งทั่วประเทศ ขอเรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศของไทย ตรวจสอบข้อเท็จจริง และพิจารณาในเรื่องนี้ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรี และอธิปไตยของประเทศไทยอย่างเร่งด่วนต่อไป ครับอันนั้นเป็นแถลงการเฉพาะในส่วนของชมรมคนรักในหลวงนะครับทั้งส่วนจังหวัดเชียงใหม่และทั่วประเทศ ยังมีแถลงการของชมรมคนรักในคนไทยผู้รักเคารพในหลวงทั่วประเทศ นะจะขออนุญาตอ่านทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับและจะมอบให้ทาง ผู้แทนกงสุลใหญ่ต่อไปครับ
ถึงเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ประเทศไทยคงไว้ซึ่งเอกราชและศักดิ์ศรีในความเป็นชาติ ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจใดๆ มาทุกยุคสมัย เพราะพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ท่านทูตอย่าได้แปลกใจว่าทำไมความทำไมความรักและความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับประชาชนคนไทยนั้นจึงลึกซึ้งแน่นแฟ้น เพราะนั่นไม่ใช่สภาวะที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ความจงรักภักดีของคนไทยนั้นสั่งสมมานานช้าหลายศตวรรษ คือยาวนานก่อนการเกิดขึ้นของประเทศสหรัฐอเมริกาของท่านอย่างแน่นอน หากท่านทูตยังไม่ทราบหรือทราบแต่ไม่ลึกซึ้งถึงกัน ก็ควรลดเวลาที่ท่านใช้เพื่อตระเวนไปพบปะบุคคลอันเป็นปฏิปักษ์ต่อภาครัฐบาลไทยทั่วแผ่นดิน แล้วปรับเปลี่ยนการใช้เวลานั้นมานั่งศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างละเอียดอีกครั้ง หรือจะสั่งการให้ลูกน้องจำนวนมากระดมสรรพกำลังมาล้อมวงนั่งอ่านเพื่อสรุปประเด็นสำคัญให้ถูกต้อง โดยเฉพาะในหมวดของความสำคัญอันแน่นแฟ้นระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน เพื่อท่านทูตจะได้เข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของคำว่า faith ในบริบทของสังคมและวัฒนธรรมไทย ในฐานะอดีตนักการทูตไทยกว่า สิบห้า ปีที่ทำงานในกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านการอบรมบ่มเพาะให้มีความเข้าใจในหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบบทบาทอันพึงกระทำ และที่สำคัญคือมารยาททางการทูตมาไม่ใช่น้อย ทำให้มีจิตสำนึกต่อภารกิจที่สำคัญของนักการทูตคือ เพื่อสานสัมพันธ์อันดีพร้อมปกป้องสิทธิประโยชน์ของชาติและประชาชนของตน แต่กระนั้นต้องไม่ไปก้าวก่ายหรือไม่เคารพกฎหมายและกติกาของสังคม ในขณะปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศนั้นๆ คำถามที่เกิดขึ้นคือท่านทูตควรที่จะมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของนักการทูตที่ควรเป็นเหล่านี้มิใช่หรือ แม้ว่าท่านทูตจะมีสิทธิ์ทางการทูตนอกอาณาเขตคุ้มครองอยู่ก็ตาม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ท่านทูตมีสิทธิเสรีภาพอย่างสุดๆในการแสดงความคิดเห็นที่อาจกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ในประเทศไทย เช่นที่ท่านได้แสดงออกมาในหลายโอกาสอย่างต่อเนื่องด้วยความไม่เข้าใจ หรือทราบดีแต่พูดไปโดยมีเจตนาแอบแฝงใดๆ ท่านทูตก็สมควรกลับไปพิจารณาความหมายและบริบทของคำว่า The Kingdom of Thailand บท บนหัวเอกสารของทางราชการไทยที่จะให้สัมภาษณ์หรือแสดงความคิดความเห็นใดๆออกสื่ออีกในโอกาสต่อๆไป และที่สำคัญที่สุด ในฐานะคนไทยคนหนึ่งอยากขอให้ท่านทูตย้อนกลับไปศึกษาบทบาทของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ประจำประเทศไทยในอดีตหลายๆท่าน ว่าทำไมบางคนจึงได้รับการยอมรับ และบางคนจึงได้รับความน่ารังเกียจจากคนไทยส่วนใหญ่ นั่นเพราะคนไทยมีคติกันมานานช้าแล้วว่า สำเนียงส่อภาษากริยากิริยาส่อสกุล ในฐานะของสื่อมวลชนที่เลือกจะเป็นสื่อมวลชนน้ำดี และเลือกจะทำหน้าที่ผลิตรายการโทรทัศน์ สารคดีเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งทำให้มีโอกาสได้สัมภาษณ์พูดคุยกับคนไทยทุกหมู่เหล่าทุกภาคส่วน